มาร่วมสัมผัสรู้ความจริงในใจของบุคลากรทางการแพทย์ได้ที่นี่ ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพ บรรยากาศอบอุ่น สดใส พร้อมบริการครบในที่เดียว กับทีมกุมารแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางกว่า 50 ท่าน และพยาบาลมากประสบการณ์ พร้อมดูแลเด็กแรกเกิดทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่มีการดูแลอย่างต่อเนื่องจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการหลากหลายสาขา ไม่ใช่แค่หมอคนเดียว แต่คือทีมที่เข้าใจเด็กทุกมิติ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราไม่เคยปล่อยให้เขาต่อสู้อย่างเดียวดาย ความจริงในใจของทุกคน คือความจริงในใจของศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพ คือความตั้งใจ ความใส่ใจ และความรักเหมือนคนในครอบครัว จินตนาการความฝันของเด็กๆ ต้องเริ่มต้นด้วยสุขภาพที่ดี เราหวังจะเห็นอนาคตที่สดใสของเด็กทุกคน ที่นี่ได้รับรางวัลโรงพยาบาลเด่นแผนกเด็ก 3 ปีซ้อนในแถบเอเชียแปซิฟิก เบื้องหลังเด็กสุขภาพดี คือความเต็มที่ของทีมแพทย์ ศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพ